แล้วเณรต้องปีนข้ามกลับมานี่เขาหนีพี่ใช่ไหม
หนีครับขึ้นไปกำลังดูดม้าอยู่เลย
พี่ทำไง
ก็ฟาดไปเลยเลยจึงติดอยู่เลยจะเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก
ทำไมสงสัยว่าตัวภรรยาพี่เองเนี่ยไปคบหากับผู้ชายคนอื่น
ผมเนี่ยเป็นเบาหวานแล้วก็พาร์กินสันคือพอกินยากินข้าวกลางวันแล้วจะง่วงผมจะจะนอนสักพักหนึ่งอ่ะคือเขาจะมาดูว่าผมหลับหรือยังอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปแต่ทีนี้ผมเป็นคนอย่างหนึ่งอะไรก็แก๊ก
จะรู้สึกตัว
จะรู้สึกตัว
เพราะสัญชาตญาณ
ครับ
เราเป็นตำรวจ
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรว่าเขาจะต้องไปหาผู้ชมผู้ชายวันนั้นเราไม่ได้สงสัย
ใช่แต่ใจผมคิดนะน่าจะออกไปซื้อยาเสพติดมากกว่า
อุ้ยทำไมล่ะ
ผมเคยจับได้
แต่ที่พี่มาจับได้จังๆเลยเนี่ยว่าเมียพี่เนี่ยไปคบกับเณรคนนี้ พี่ไปจับได้ยังไง
เขาไปส่งหลานตอนเจ็ดโมงครึ่ง
อืม
กลับมาอีกทีหนึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง พร้อมกล้วยสามหวีผมถามว่าเอากล้วยไปจากไหนเขาบอกป้าเปียกที่เคยขายขายเสื้อผ้าด้วยกันน่ะ
ครับ ให้มา
ให้มาพออีกวันหนึ่งผมก็ไปขอบคุณเขา
แล้วเปียกว่าไง
ป้าเปียกบอก ฮะไม่เจออีแอนมาสามเดือนกว่า
โอ
สามสี่เดือน้ เอาแล้วงานเข้าแล้วผมหลังจากนั้นผมก็ไปแถวบ้านญาติผมอะ
อืม
ซึ่งญาติผมเคยบอกว่าแอนชอบขับผ่านไปไม่เจอเพราะว่าเอารถเนี่ย เข้าไปในในห้องเช่า
อืม
แล้วปิดประตูเอารองเท้าเข้าไปให้หมด
แอบ
แอบ
แอบอยู่ข้างในสร้างสถานการณ์
อ้อมประตูหลังเข้าไปเข้าข้างหลังผมก็มีดกรีด
เข้าข้างหลัง กรีดอะไร
กรีด เอ่อ
มุ้งลวด
มุ้งลวด
เป็นไง
หน้าเสีย
เจอ
เจอแต่ใส่เสื้อผ้า
เห็นใครบ้างวันนั้น
ไอ้เนี่ยมังกรไอ้มังกรเนี่ย
เออ
ที่โดนตีนวานนะ
และอีกคนหนึ่งคือแอนเจอทั้งคู่
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วพี่บอกว่าไงพี่ประดิษฐ์
ให้กลับบ้าน
วันนั้นมีเรื่องมีราวอะไรไหม
ไปกระทืบที่บ้านครับ
กระทืบแอน
ถูก
แล้วมังกรล่ะ
มังกรไม่ได้กระทืบ
ไปตามจับได้ถึงหกครั้งเหรอ
ถูกต้องครับ
ตอนที่พี่ดิษฐ์เป็นตำรวจเนี่ยพี่ดำรงตำแหน่งอะไรทำอะไร
เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนครับ
โอ้โห
เป็นรองสารวัตรสืบสวน
เล่นคนผิดแล้วเนี่ยมาคบหาคุณแอนได้ยังไง
ก็คือเขาโดนทำร้ายมาครับ ผมก็ต้อง ผมก็ต้อง ผมก็สงสารนะครับ ด้วยความสงสารของผมอะ
ด้วยความสงสาร
โอ้
ครับ
มึงเอาตัวมึงให้รอดก่อนเถอะ
นี่คืออะไรฮะ
นี่แหละ
อันนั้นนั่นสามเณรนะนั่นเณรนะ
ใช่ครับ
นี่นะนี่เมียนี่เมียพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีนกำแพงแบบนี้แล้วปีนไปขึ้นกำแพงนี่อัน แล้วเณรต้องปีนข้ามกลับมานี่เขาหนีพี่ใช่ไหม
หนีครับเพราะเขาเห็นลูกชาย
ทำไมพี่ถึงตามไปเตะปากเณรมังกรถึงในวัดได้
คือผมอยากจะไปคุยอีกทีว่าให้จบ
อืม
ให้จบนะ ไม่เราไม่ต้องข้องเกี่ยวกันอีกแล้วผมก็ไปกับลูกสองคน ขึ้นไปมันไม่ใช่อย่างนั้นไง ขึ้นไปกำลังดูดม้าอยู่เลย
มังกรเนี่ยนะ
ถูกต้อง
เป็นพระนะไอ้เป็นเณรนะ
เป็นเณรเนี่ยนั่งแล้ว
หัวโล้น
หัวโล้นฆราวาสนั่งอยู่ข้างๆ
เออ
คือตกใจไงคาปากอยู่อย่างเงี้ย
ฟอย
ครับ
คาปากพี่ทำไง
ก็ฟาดไปเลย
ข้างไหน
ข้างขวาครับ
ข้างขวา
ครับ
พี่งัดขวาเลยปั๊บเข้านี้
ขวา ครับพอดีเลยเลือดจึงติดอยู่เลย
เลือดยังติดอยู่นี่หุ่นเลือดเลือดยังติดรองเท้าอยู่เลย
รอยเลือด
ผมจะเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก
เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก แล้วหลังจากนั้นมาทำยังไงมังกร
จะโดดหน้าต่าง
โดดหน้าต่างกุฏิ
ผมก็ดึงกับพ่อ
ครับ ตัวล่วงไปข้างล่าง
ตัวปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บไปข้างล่างหัว
หัวลง
ครับ
ลงด้วย
หัว
หัวแตก
หัวแตก
เขาพูดไม่ได้เลยนะ
ผมก็ไปเยี่ยมเหมือนกันผมถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
นั่นแน่
อืม
มันตอบว่า
เออ
บอกแค่นี้
แอนไปเยี่ยมใช่ไหม
ไปเมื่อวานนี้ครับ
ไปเมื่อวานแล้วพอเขาเห็นเนี่ยทำไมถึงหนี
ใช่ อ้อ ไม่ได้หนีครับ ก็คือแค่แบบว่ากลัวมีปัญหากัน
ผมก็ปวดใจเหมือนกันนะเดินเข้ามากำลังป้อนนมกันอยู่เลยอยากจะกระทืบอีกทีแต่ทำไม่ได้ครับ
เพราะมันอยู่ในโรงพยาบาล
ใช่ครับ
เนี่ยเขาก็ให้เกียรติคุณนะ
ก็ผมก็ไม่ ไม่ได้ยุ่งแล้ว
ไม่แต่
ไม่ มึงพาหนีตลอดไอ้เป็นเจ้าของมูลนิธิเหรอ
อืม
ฮะใครถูกผัวเตะมาแล้วเอามามาเป็นเมียไง
เองอย่าคิดว่าเป็นแค่เรื่องชู้สาวอะไรเสพยาแม่โดนด้วยนะให้ที่พักพิงห้ามลูกไม่ได้โทรแจ้งตำรวจตลอดเรารักกันมากเลยนะพูดแต่ผู้หญิงมาหาแมนไม่น้องมึงโทษให้ผู้หญิงหมดเลย
ตั้งแต่กันแรกๆเลยกูขอครอบครัวกูคืน
ครับ
กูพยายามประนีประนอม ไม่ทำอะไรมึงเลยสักนิดทั้งๆที่กูพกปืนตลอดกูสามารถยิงเมื่อไรก็ได้มึงอะ
คือในเมื่อวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว เมียพี่จะกลับมาอยู่กับพี่เหรอ
ไม่กลับอยู่แล้ว ถึงกลับมาผมก็ไม่เอาตอนนี้ลูกเอาไหม
ให้มันขาดไปเลยครับ
อุ้ย
เจ็ดเดือนเต็มผมดูแลพ่อผมคนเดียวพ่อผมป่วยเขายังไม่มาหามันเลยแต่ว่าเมื่อวานมันป่วยแม่ผมไปหามันแต่พ่อเป็นไรไม่เคยมาหา
คุณแอนตกลงวันนี้คุณจะเอายังไงกับทางฝั่งของพี่ดิษ
ก็อย่า
อย่าคืออย่าเราไม่มีอะไรกันอยู่แล้ว รับรองไม่มีการทำร้ายร่างกาย เพราะไม่มีค่าแล้ว
ไม่ไม่มีค่าแล้ววันแม่ยิงทำไม
แกนั่งอยู่ตรงนู้น และฉันยิงอยู่ตรงนี้
อืมหญิงครู
ถูก
เขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราทุกอย่างกลับมา
อืม
ก็โดนล็อกกุญแจมือเหมือนเดิมโดนผูกคอเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เพราะมึงพูดว่าไง มึงบอกว่าหนูเลิกแน่นอน ถ้าถ้าพี่ตรวจเจอเมื่อไหร่ พี่จะฆ่าหนูยังไงก็ได้จะทำอะไรหนูก็ได้จะกระทืบจะยิงจะอะไรก็ได้คว้าปืนมาเอาไม่มีลูก
ผมเอาลูกกระสุนไปเก็บ
แต่ลืมอยู่อย่างหนึ่งกูขโมยของลูกมาไว้หนึ่งลูก กูไม่ได้ไว้ใช้ยิงมึง กูเอาไว้ยิงยิงตัวกูตายเพราะถ้าวันไหนกูทนไม่ได้กูเจ็บปวดกูทนไม่ได้กูไป ก็คือนัดนี้นัดเดียว ไม่ใช่ไว้ยิงมึง
อืม
ยิงเขายิงไปนานแล้วพ่อ
นั่งอยู่เนี่ย
กูยิงมึงยิงไปนานแล้วกูไม่ต้องใช้วิธียิงหรอกพามึงไปเล่นน้ำก็จบแล้วมึงว่ายน้ำไม่เป็น ควาย